สวัสดีนะคะ เนี่ยเราจะมาสอนกระถินขับ
ลองดูค่ะ ถึงขาเราจะไม่ถึงคันเร่งนะคะ พี่คะหนูไม่ถึงคันเร่งอ่ะ
เอออุตส่าห์สอนแล้วนะเมื่อกี้อ่ะ
จริง
ดึงนี้บอก
เพราะว่ามันขยับไม่ได้
ดึงมา ดึงมาข้างหน้าดึง
ดึง
ดึงอีก
ดึงแล้วอ่ะ พี่
ดูคนขับรถไถ
พี่แนนบอกว่าขยับไม่ได้
จะรอดหรือจะร่วง ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดึงเอาดึง ดึงได้เอาดึง
ไม่ได้
ดึง
ไม่ได้ อย่างนี้ก็ได้อะ
เฮ้ยพอแล้ว
มันไม่
เอาเต่าก็พอเต่าก็พอ
ไม่ต้องเอาแรง
เอาเหยียบชาร์จดิ
ไม่พี่มันหนูเหยียบหนู
ลงไปอีกว่ะ
นะคะจะรอดไหมเนี่ยเราจะรอดไหมคะ
ลำบากมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะสายจะถ่ายรูป
พี่แนนพี่แนนต้องนั่งกับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ไปหาที่จับกล้อง
ให้ให้ให้
เลื่อนต่อให้มันนี่
เอาแป้งมาเถอะอีกแป้ง เดี๋ยวให้น้องถือกล้องให้
มันเลื่อนได้
โน่นโน่นเออหนูเปลี่ยนกล้องเนี่ย
เดี๋ยวแล้วอ่ะถือธรรมดา
มันขยับไม่ได้
ทำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวยังก่อน
พี่แนนมานั่ง
เหยียบหลังนี้
ดันหลังให้เลยพี่นั่งข้างหลังนี่คือดันหลังดันหลังดันหลัง ถ้าเบรกไม่อยู่ช่วยไม่ได้เดี๋ยวเอาตรงก่อน ตรงแล้ว ขึ้นเอาขึ้นได้ไหม ฟ้าเหยียบคลัตช์แล้วเด็ก
ปล่อยคาดว่ะ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วไม่ได้เหยียบ
ปล่อยคาดว่ะ
พี่
ปล่อยคาด คาดอีกเหยียบคาดให้สุด เหยียบคาดอีกเหยียบคาด เหยียบคาดก่อน
เหยียบแล้ว
เหยียบแล้วใส่เกียร์ว่ะ
ใส่แล้วน่ะ
ดันว่ะเออปล่อยคาดว่ะ
ปล่อยแล้วมันไม่ไปต้องเหยียบคันเร่ง
เองต้องเหยียบคาดอีก
เหยียบแล้ว
เอาพี่แนนแนนดัน
ต้องเหยียบคันเร่งไหม
มันไม่ไปมันไม่เข้าล็อก เองต้องเหยียบคาดลงอีก
เหยียบหูหูมันลึกอะพี่
เออเอาปล่อย
พอแล้ว ตีเลยดิ
เหยียบคันเร่งว่ะ
ขอขาไม่
เออเหยียบคันเร่ง เอาเอาเอา
จะได้ไหมเนี่ย
เหยียบคันเร่งว่ะ
แล้ว
เหยียบคันเร่งไปว่ะ
ต้นไม้อ่ะ ใครขับกันแนวเนี่ย
เหยียบคันเร่งว่ะ
ชนชนพี่พี่แนนบอกว่าชนเลย เอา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 อุ้ยมันจะไปชนต้นไม้ไม่อ้อมอ้อมต้นไม้อ้อมต้นไม้อ้อมต้นไม้
เอ็งขับรถไปมายังไงก็อย่างนั้นไอ้จีน
เออแรงอ่ะแรงแรง
อ่าคนละรอบจะไปเจ๊จ๋ากัน
ฮะ
จะไปเจ๊จ๋า
วิ่งขาไม่ถึง
เอาคนละรอบเด็กๆคนละรอบ
เอาไม่ถึง
คนรอบนะจ้า
จะไปเดี๋ยว
คนละรอบ
ใครคนละรอบ
คนรอบนะจ้าคนรอบ
โอ้คนรอบแล้วเหรอ
เออ
โอ้ย
โอ้ยไม่เอา
เอามามาเดี๋ยวเดี๋ยวลองถอยก่อนลองถอย
ขาไม่ถึง ถอยก่อน
ถอย ลองถอย
ขาดมา
ลองก่อน
เหยียบขาด เหยียบขาด
เดี๋ยวเขาจะขับถอยไกลๆหน่อย
เออ
นี่มันจะมีกระจกบานใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ เออน้องที่กระจกมองมองไม่ชัด ได้ได้ได้ โอเคเสียงว่างแล้วเหรอว่างแล้วว่าง มาค่ะมา ถ่ายถ่ายหน้าจอด้วยไม่ถ่ายรูปขอรูปหน่อย กดรูปกดถ่ายรูปให้หน่อยว่ะ
มันต้อง stop ใช่ไหม
ไม่ต้องซ้อมกดกดตรงกล้องอ่ะมันจะมีรูป
อ๋อ ทางเดินไปทางนู้นเลยอย่าเพิ่ง
แล้วก็พวงมาลัยมัน
ทางนี้
เอาลองลองถ่ายลองถ่ายพี่ลองถ่าย อะไรนะ
ทางนี้เด้อ
เออลองได้ เอาแล้วเราจะล็อกยังไงมันไม่ตกใช่ไหมถ้าเรา พอเราปล่อยปุ๊บมันก็จะล็อกเองได้ อ๋ออันนี้ได้ แค่น้องขาแค่น้องขา แม่ของพัง เอาพูดแรงด้วย
ไม่เห็นหน้าพี่แนนอะ ได้ไงวะอย่างนี้เหรอ
กลับไหม กลับไหม
ลองดูเอา
ขาไม่ถึง แต่พัดมันแบบ ลงไปมันเซ จะกลับเออ อันนี้บ้างอันนี้ นี่แล้วให้
นี่นี่ถ้าอย่างเงี้ยเห็น
ภาษาคนเดียวก็ได้แล้วนะ ขาไม่ถึง ต้องต้องขยับมานั่งเหมือนหนูเลยอ่ะ เลยจับขึ้น เหงื่อออกเลยพี่ เหงื่อออก ใช่ เหงื่อออกเลยอะ ลองไว้จ๋าแต่ขับง่ายนะพวกพวงมาลัยมันนั่งนะ พี่ต้องเยอะ ไปไป
นี่มันไปหน้าหรือยัง
เออถูกแล้ว
เจ๊จ๋าอยากขับ
ไปแล้ว
เอาก็เหยียบคันเร่งว่ะ
เบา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 
ก็เหยียบคันเร่งว่ะ
เบาเบา
รถนี้มันพวงมาลัยมันบังคับง่ายอยู่
โอ้ยปวดขาเด้
เอาก็ปล่อยคานเลยมันไม่ดับดอก
กลัวมันไปแรงเนาะ เอาเบาเบา เอาค่อยเหยียบเบรกเอา
ไปเหยียบคานทำไมปล่อยคานเลยมันไม่ดับดอก
มันจะไหลๆไปเรื่อยๆ
ไป
อืม
มัน
เหยียบคันเร่งเลย
ถ้ามันไม่มีแรงไปมันก็ดับ เราต้องเหยียบคันเร่ง เฮ้ยอย่าไปถ่ายกันแทนนาเขาไหน
ก็ขับเหมือนรถกระบะอย่างนั้นเลยทีนก็ปล่อย
เออมัน
เป็นยังไงแบบเป็นยังไง ขึ้นเมื่อกี้เป็นยังไง
สนุกดีค่ะขอเหมาอีกสองรอบได้ไหมรอบละกี่บาทคะ
รอบละกี่บาท
เย่เย่เย่ พอแล้ว เหมือนมดแดงใหญ่
คาดคาดแข็งคาดมันสูงคันเนี้ยคาดมันสูง
อืม
โอ้แต่คาดแข็ง มันก็เลยอันนี้ไง
เหยียบคาร์ดป่ะ
ไปกี่บ้างเออ
<laughs>
ว่างยัง
ยังยัง
ถอยหลังเดี๋ยวนะ
วางแล้ว
เออ นั่นแหละนั่นแหละ
เออ
ก็ถอยหลังจนมันขึ้นก่อน
ไหนปล่อยดู
อ่าว่างแล้ว
มันแข็งเนาะคาดเนาะ
เห็นไหมคุณครูสอนค่ะ คุณครูสอนเป็นไงบ้างคะ
คุณครูสอนเข้าใจมากเลยค่ะคุณครูขาหนูได้เกรดเท่าไหร่คะ
ยังไม่ได้เกรดเลยค่ะ
ยังไม่เกรดเลยค่ะเมื่อกี้ค่ะ
ยังไม่ เขาบอกว่าระวังไปโดนถนนนะคะเดี๋ยวเขาให้ทำใหม่
ขับรถไถอะมันต้องเกรดนะคะ เกรดหน้าเกรดหลัง
ถูได้ไหมล่ะเอาอันนั้น
ฮะ
เอาทีมลงเอาคนเดียวดูเอา
ลงถูได้ไหมล่ะ
ไม่ต้องมีคนหนุนหลังดูเอา ลองดูเอา
เอาคนเดียวกล้าไหม
ได้ไหม
เอาลองดูเหมือนรถกระบะอย่างนั้นแหละ
ไปเลยเมื่อกี้
อุ้ยออกไกลๆก่อน
นู่นไปนู่นก็ได้แล้วค่อยถอยมาคืน
กลัวมันตกหลุมตรงนี้เดี๋ยวตกใจเพราะว่าตรงนี้เป็นหลุม
เอาคนเดียว
มันมันขึ้นฝั่งไหน
อีกเหยียบคลัตช์อีก เหยียบคลัตช์ลงอีก
เดี๋ยวกระทืบลง
เออนั่นแหละ
ดูรองเท้าเขาใส่มา
อ่า เหยียบคันเร่งว่ะ
ไปแล้วไปแล้วไม่ต้องเหยียบ
เหยียบคันเร่ง
ไม่ต้องเหยียบมันก็ไป
เหยียบนิดนึง
เหยียบคันเร่งเหยียบนิดนึงไอ้ก็ปล่อยคลัตช์ยกคลัตช์หมดเลย
เหยียบคันเร่งไม่ถึงอ่ะ
ก็ปล่อยขาคลัตช์ทางนี้ออกว่ะ
มีการเหยียบคันเร่งไม่ถึง
เหยียบคันเร่งไม่ถึงอ่ะ
ปล่อยคลัตช์ยกคลัตช์ออกเลย
พอเราไม่ขึ้นด้วยก็ไม่ค่อยมั่นใจ
อืม
ไม่กล้าปล่อย
เออเอาเหยียบคันเร่ง เออดิฟดูดิดิฟดิฟเลยดิฟเลย
เอ๊ะ ฝึกไว้ฝึกไว้อนาคตล่ะต้องมาอยู่อย่างนี้แหละนี่
แล้ว
อนาคตเนี่ยต้องมาอยู่อย่างนี้แหละ
เฮ้ยดูไปเดียวเออเฮ้ยเฮ้ย โอ้
อ่าคนแรกไปไปคนเดียว
เหยียบแรงกว่านั้นอีก เออ
เย้
<laughs> เหยียบแรงอีกแรงเหยียบแรงเหยียบแรงเหยียบคันเร่งแรง
เออ
เออ เออ
<laughs> มีเบิ้ลอ่ะ โอ้ย ไปแล้ว
เอาก็ปล่อยคลัตช์ด้วยว่ะ
เป็นไงสาวน้อย
ทีมงานหญิงเหล็กขับรถเป็นทุกอย่างนะเนี่ยดูสิ ขับเป็นทุกอย่างใช่ไหมเนี่ย
เหลือคันนี้อ่ะ
เดี๋ยวคันนี้อยากขับคันนี้ด้วย
เหลือคันนี้ อันนี้ค่อยว่ากันงานหน้าก็ได้ค่ะ
อันนี้อันนี้ไม่กล้าสอนนะ
อืม ว่ากันงานหน้าก็ได้
อันนั้นมันพอกระโดดออกง่ายอ่ะ ถ้าสอนคันนี้มันกระโดดออกยาก
เออ มาเอานะค่อยๆปล่อยคลัตช์ก็ถ้าถ้า step เดียวกันกับขับรถคลัตช์ก็
เออ
พอเข้าใจจังหวะอยู่ก็ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย
อืม
ขับออโต้นี่แหละเคยพุ่งชนเสามาแล้วนะคะแต่ขับคลัตช์ไม่ได้อยู่ ตอนนี้เลยค่ะ
ช่างเหี่ยวขึ้นขับแทนละ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปดีๆให้ชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ